สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์อีกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้ได้สามคลิปนะคะ วันนี้นะคะ นี่แม่ควานก็มาดักรอหลานพร้อมทรัพย์กับคุณยายนวลนะคะ นี่นะคะ ลูกหลานก็ขอนอบน้อมนะคะเคารพพ่อปู่วังทะลุนะคะ นี่เคารพนะคะ ลูกหลานนะคะ มาถ่ายคลิปนะคะ ก็ลูกหลานมาเคารพนะคะ คุณพ่อปู่นะคะ ก็ช่วยคุ้มครองปกปักรักษานะคะ ช้างม้าครอบครัวลูกหลานให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทั้งคุณพ่อคุณแม่ FC ที่เขาเมตตาก็ขอช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเขาเช่นกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้เขามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะนี่นะคะ บริเวณของเราที่เคยไลฟ์สมัยก่อนนะคะ นี่นะคะ จะมีมุงสังกะสีกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าจะทำเป็นเพิงนะคะนี่นะคะ ตอนอยู่ใหม่ ๆ พากันมาบุกเบิกทำเป็นเพิงนะคะ นี่นะคะ มาบุกเบิกทำเป็นเพิงนะคะ นี่นะคะ มาโน่นแล้วยายหลานมาโน่นแล้วนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พามาเที่ยวชมดูบรรยากาศธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเดินมาโน่นแล้วคุณยาย คุณยายเหนื่อยไหมเนาะคุณยาย คุณยายเหนื่อยไหมเนาะเดี๋ยวแม่ควานขอเอากระเป๋าแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะรถมอเตอร์ไซค์ของแม่ควานนะคะ จอดทุกจุดนะคะ เพื่อจะได้ถ่ายคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ถูต้นไม้แล้ว พร้อมซับนะคะ พร้อมซับถูต้นไม้แล้วนู่นนู่นถูอย่างชนิดรุนแรงเลยนะคะ ถูต้นไม้ นี่นะคะ ถูต้นไม้แล้ว พร้อมซับนะคะ ของเรานะคะ ถูแล้วถูอีกถูแล้วถูอีกคันมากเลย โอ้โหยายนวลนะคะ ได้อาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาถูนี่เหมือนจะดีเลยนะคะ นี่นะคะแม่ควานก็ลืมเอายามาด้วยนะคะ ทาคุณยาย ทาเชื้อยาเชื้อรานะคะ แต่ก่อนแม่ควานก็จะขึ้นถูละทาตรงบนเกยนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ จนคุณยายหายคุณยายก็มาขึ้นอีกนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ
มาใหม่ๆเล่นน้ำใหม่ๆ
โอ้โห โอ้โห ถูอย่างรุนแรงเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่
อ้าว
นี่นะคะ
ถูไป
อ่ะ
แล้วก็ถูไปด้วยอย่าไปปวดยายด้วยนะ
ถูเลย ยายไม่เห็นถูกับเขาเลยยาย
ของพระพระลงของไม่ถู
ฮะ
ไม่ถูอยู่แล้ว
อ่ะ นี่นะคะลานพร้อมทรัพย์ของเรานะคะ
อยู่ตรงนี้เย็นมากเลย ใต้ต้นว่านะครับผม
ใต้ต้นวานะคะ เย็นมากเลยนะคะ ต้นวานี่ก็ทานได้นะคะ ลูกนะคะ
ลูกกำลัง
ลูกว่านะคะ
จ่อเลยนี่กำลังแบบอ่อนๆนะ
แต่กลัวเขาผูก ช้างก็จะตายอีกเด้อต่อไปนี่
อ๋อแต่ว่าต้นไม้จะตาย
เออต้นไม้จะตาย เพราะว่าโซ่มันลุมนะ
ยายถูแล้ว
เอายายถูแล้วยาย ถูเลยยาย ถูจะได้ลงอาบน้ำ
แล้วก็ยายเป็นเชื้อรานี่จะจีต้องเล่นโคลนหรือว่าเล่นน้ำแล้วถูบ่อยๆนะครับผม
ถูบ่อยๆ
การเล่นโคลนนี่สบายเลยแหละ ไอ้พวก
เชื้อราอย่างนี้เนาะ
ยายหูคอยเด้อ
พองซับก็จะปวนเขานะนี่พองซับนี่ อยู่ไม่เป็นที่นะครับ <laughs> พองซับ ปวนตลอดนะครับ
เอา เป็นที่เลย
เห็นคุณแม่เข้าเยอะอยู่เนาะ
พอแล้วไป
ไปเล่นน้ำไป
ไปลงน้ำ
ไปไหว้พ่อปู่กันไป
มาไหว้พ่อปู่ก่อนนะ
ไปไหว้พ่อปู่ก่อนเร็วยาย ยายนวล
ครับ
กับหลานไปไหว้พ่อปู่ก่อนเร็ว
ครับน้องต้นซับวันนี้ออกเที่ยวเลยครับใช่ครับผม
ขอบคุณครับผมมาแล้วมา แล้ว
มาที่วังทะลุครับคุณพี่ครับนี่
มาเที่ยววังทะลุกับยายนวลนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะเอาไปไหว้พ่อปู่ก่อนคุณยาย คุณยายจะลงน้ำจะลง อาบน้ำไหมนี่ หรือจะหนีน้ำอีกนี่ ถ้าคุณยายไม่มีเพื่อนลงคุณยายก็จะไม่ลงนะคะ
ปีนะครับเขาจะมี อะไรนะเมื่อก่อนนี้ก็จะบวชนั่งช้างนี่มาเส้นมาไหว้แถวนี้เลยนะ
ทีนี้ก็น่าจะมีทีนี้น่าจะมีเพราะว่า มัน confirm มาแล้ว แต่รู้ว่าจะมี
ใช่วันช้างไทยจะมาจัดนี่
นั่นเลยน่ามี
เดือนหน้า
ไหว้พ่อปู่กันนะคะ นี่นะคะ พ่อปู่ของเรานะคะ เป็นศาลพ่อปู่นะคะ นี่นะคะ เอา ไหว้พ่อปู่แล้ว ไหว้พ่อปู่แล้ว โอ้ พ่อควานหมวกร่วงแล้ว พ่อควานหมวกร่วงแล้วนะคะ
มา
อธิษฐาน
ครับผมเนี่ย
นะคะ สาธุ นี่นะคะ พ่อปู่นะคะ พ่อปู่วังทะลุนะคะ ของเราลูกหลานก็ขอเคารพนอบน้อมบูชานะคะ ก็ขอให้ช่วยคุ้มครองปกปัก ทั้งช้างทั้งคนทั้งคุณพ่อคุณแม่ FC ที่เขามาเมตตานะคะ นี่นะคะ
กวักมือหน่อย กวักมือพ่อปู่หน่อยเร็ว กวักมือสวยเร็ว ครับ กวักมือด้วย ครับ
นี่นะคะ กวักมือ กวักมือนะคะ กวักมือ กวักมือหลานพร้อมทรัพย์นะคะ
นี่ครับผม สูง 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 ครับ มาเร็ว มา
เอา ทีนี้ลงน้ำนะคะ กราบไหว้พ่อปู่แล้วนะคะ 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 นี่พ่อทองนะคะ พ่อทอง พ่อเงินนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพ่อทองพ่อเงินนะคะ
นะครับ ท่านได้เนาะนะครับ นี่นะครับ
ทางนู้นก็จะเป็น
ของท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่เนาะนะครับ แล้วก็พ่อแม่ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญที่อุปถัมภ์นะครับผม ที่เมตตาผลไม้ หรือว่า
นี่นะคะ ที่จะเป็นพระครูประกำนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ พระยาคชสารพระครูประกำนะคะ ก็ขอจงคุ้มครองปกปักรักษาคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่าน พวกเราชาวช้างทุกท่านก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นี่นะคะ แม่แม่ FC ทุกท่านก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเช่นกัน การงานการเงินของท่านก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ นะคะ อ่ะ มาดูกันอีกนะคะ ว่าจะลงน้ำหรือเปล่าเนาะ ไหน อยู่ไหนแล้วเนาะ อยู่ไหนแล้ว รอมทรัพย์อยู่ไหนแล้วเนาะ ยายนวลนะคะ อยู่ไหนนะคะ นู่น จะลงอีกไหมเนาะยาย ยายถอยหน้าถอยหลังแล้วยาย ยายถอยหน้าถอยหลังแล้ว ระวังหลานหน่อยนะยาย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นศาลริมน้ำนะคะ ศาลาริมน้ำนะคะ โทษทีนะคะ คุณแม่คะ ศาลาริมน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่นะคะ น้ำมูลน้ำชีนะคะ นี่ค่ะ น้ำมูลน้ำชีนะคะ โอ้โห อาบแล้ว อาบแล้ว ระวังยายทับหลานเด้อ <laughs> ระวังยายทับหลานนะ จะจินทรู จะจินทรู เออ ติดตานว่าแซงเออก่อน จะแซง จะแซง ติดตานแซงมาล่อ ไอ อันเตกะจีเนี่ย นี่นะคะ วิ่งขึ้นแล้ว วิ่งขึ้นแล้ว โอ้โห ยายนวลก็รีบขึ้นเลยค่ะ <laughs> ยายนวลก็รีบขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะ ยาย ยาย ระวังทับหลานเด้อยาย <laughs> นี่นะคะ ยายนวลของเรานะคะ ยายนวลของเราแล้วค่ะ ระวังทับหลานนะยาย นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ นี่นะคะ น้ำมูลน้ำชี คุณพ่อคุณแม่ขา นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสามแยกนะคะ นี่นะคะ จะเป็นน้ำมูลน้ำชีไหลมาบรรจบกันนะคะ เขาเรียกวังทะลุนะคะ คือพ่อปู่ ศาลพ่อปู่วังทะลุของเราก็ประจำอยู่ที่นี่ ก็จะเรียกศาลพ่อปู่วังทะลุ เขาเรียกรวมๆกันเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ จะเรียกศาลพ่อปู่วังทะลุเลยนะคะ คุณยายไม่เล่นแล้วคุณยาย นี่นะคะ พร้อมทรัพย์ชอบเล่นน้ำ พร้อมทรัพย์ชอบเล่นน้ำนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ ป่วน ป่วนยายนวลเลย พร้อมทรัพย์นะคะ ป่วนยายนวลเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ พร้อมทรัพย์ป่วนยายนวลเลย อ้าว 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 ระวัง ระวังพ่อควาน ซอซะ เอาขึ้นเลย ขึ้นเลย นี่นะคะ น้ำมูลน้ำชีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา นี่นะคะ น้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ น้ำเริ่มลดลงนะคะ ธรรมชาติธรรมดาแต่ก่อนจะเห็นทรายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา นี่ก็ยังไม่ถึงเวลานะคะ อาจจะเห็นช่วงเมษาพฤษภานะคะ น้ำจะลดลงมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ยายหลานขึ้นโน่นแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ในความเมตตาเอ็นดูของคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ นี่นะคะ ไปแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ระวัง ระวัง จะวิ่งเตลิดอีก เมื่อกี้ก็ยังจะวิ่งเตลิดเลยเมื่อกี้นี่ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว หลาน ยายไปแล้ว โอ้ ยายนี่ก็ไม่เบาเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ยายยังมีแรงมีพลังเยอะเลยนะคะ <laughs> นู่น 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 คลอเคลียนัวเนียกันไปถึงไหนอีกเนาะ ระวังหน่อยพ่อควาน หลานเล่นแรงมากเลยหลานนี่ เล่นแรงมากเลยนี่ เฮ้ย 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 ระวัง ระวัง ระวังร่วงพ่อควาน <laughs> โอ้โห วิ่งไปถูต้นไม้นะคะ ทั้งยายทั้งหลานเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ วิ่งไปถูต้นไม้นะคะ <laughs> วิ่งไปถูต้นไม้นะคะ วิ่งไปถูต้นไม้นะคะ
ยายวิ่งมาถูเลย เหนื่อยแล้ววันนี้เล่นเต็มที่เลยวันนี้
ยายก็ได้อาบน้ำก็สดชื่นนะคะ พายายไปกินหญ้าธรรมชาติหน่อยสิพ่อควาน ยายลืมแล้วเหรออ่ะมาแล้วแป๊บหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้คุณแม่ดูนะคะ นี่นะคะหญ้าธรรมชาตินะคะ เอากลัวยายหนีกลัวยายหนีแล้วลัดหน้าลัดหลังแล้วนะคะนั่นนั่น นั่น
โอ้ยยังไงนี่ครับนี่
โอ้โห ขี่
อาการเป็นยังไงนี่ทำไมปวนแท้นี่
ปวน ลาเริงขึ้นนะคะ
จะไปก็ไม่ไปนะ
นี่นะคะยายจะมากินหญ้าธรรมชาตินี่โอ้โหลัดหน้าลัดหลังเลยนู่น
วิ่งตลอดเลย
ลัดหน้าลัดหลังเลยนะคะ
ปวนมากเลยครับ ดีนะคือแบบยายนวลจะเป็นช้างที่นิสัยดีอย่างหนึ่งคือแบบเขาไม่
ยายนวลนิสัยดีมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ
ร้าย ช้างเด็ก
ไม่ดุร้ายนะคะ
ถ้าเป็นเชือกอื่นบางที
ถ้าเป็นเชือกอื่นนี่ไม่แน่นะคะพร้อมซับปวนขนาดนี้นะคะถ้าเป็นเชือกอื่นนี่ไม่แน่เราคอยดูนะคะ
ไม่แน่นะครับ
หญ้าธรรมชาติยายนวลจะกินไหมคะนี่นะคะยายนวลเกี่ยวเอาแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ยายนวลเกี่ยวเอาแล้วนะคะ
ยายลง
ยายนวลเกี่ยวแล้วนะคะ
มาถูต้นไม้ก่อนค่อยมากิน ถูต้นไม้ก่อนไป ยายต้องถูต้นไม้แล้วยายนี่เพราะว่ายายก็ หนัง
นี่นะคะ
ท่านใดอยากจะเมตตาผลไม้นะครับให้น้อง
นี่
ขันก็สามารถ ออเดอร์ได้นะครับผม
คนละต้นเลยนะคะคนละต้นเลย ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องด้วยนะคะ นี่นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ เข้ามาติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ โอ้โหโอ้โหถูแรงเลยนะคะคุณยายถูเร็วยาย ยายไม่เห็นถูเลยนะคะ นี่นะคะยายก็ถูแล้วนะคะ
ยายก็ถูเหมือนกันครับยาย ขาอาการขา
ยิงเด้อยิง โอ้โห
ปล่อยระเบิดอีก
ปล่อยระเบิดอีก <laughs> ปล่อยตด ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะแม่ควานก็ จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยายหลานก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะคุณยายถูเลยยาย อยู่สวนทำไมอยากถูแท้ เวลาเอามาออกทางแบบนี้ไม่เห็นอยากถูเลย สงสัยหลานป่วนมากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ